<laughs> ค่ะ พี่มิ้นมาอีกแล้วนะคะ ดูค่ะ นั่งดูผู้ชายเขาใส่อยู่นะคะ พี่มิ้นไม่ไหวแล้วค่ะจะเป็นลมนะคะ <laughs> พี่ยอดบอกเครื่องติดแล้วก็เดินหน้าต่อเลยนะพี่ยอดแบบพี่มิ้นหายใจไม่ทันเลยนะคะ <laughs> ดูค่ะนั่งดูปุ๋ยอยู่เนี่ยค่ะนี่ค่ะ วันนี้เราเข้าสวนมาเพื่อใส่ปุ๋ยพุทรานมสดนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นพุทราเรา เห็นไหมคะ ตอนนี้พุทราก็เริ่มจับลูกแล้วนะคะสวนนี้อันนี้เป็นสวนสองนะคะ อืบพี่มินพาลูกดู ตูดพี่มินจะออกรากนั่งนานมากค่ะ ผู้ชายเขาไปถึงไหนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่พุทรา เห็นไหมพุทรานมค่ะ พุทรานมสดนี่กำลังออกลูกค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ กำลังออกลูกเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดู พี่ยอดกันนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ ออกดอกออกลูกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นออกดอกก็มีค่ะ ยังไม่ออกลูกก็มีนะคะ ต้นที่มีลูกติดลูกแล้วก็มีค่ะ นี่ <sighs> เหนื่อยมากเลย นี่ค่ะ ลูกเต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ วันนี้พี่ยอดบอกว่า ไปพี่เพชรบอกว่าไปใส่ปุ๋ยกันนะคะ เมื่อเช้านี้เราฉีดฮอร์โมนนะคะ พวกเอ่อ ผสมเกสรนะคะ พวกผสมเกสรแล้วก็พวกไอ้กันรากันแมลงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตอนเย็นมาเราก็มาใส่ปุ๋ยค่ะ โดยการจอกเนาะปุ๋ยจอกนะคะเขาเรียกจอกนะ ก็คือใช้จอบเนี่ย ขุดนะคะ ขุดตามใต้ต้นพุทราค่ะ เราจะใส่กี่จุดก็ว่าไปแต่ว่าของเราใส่สามจุดนะคะ เพราะเพราะอันนี้คือพุทราเล็กเนาะไม่ได้ใส่เยอะมากนี่ค่ะ นี่ เราขุดจอกหลุมไว้สามหลุมนะคะนู่นค่ะ แล้วก็ตรงนู้น แล้วก็กำปุ๋ยลงหลุม แล้วก็ใช้เท้ากบค่ะ ใช้เท้ากบลงไปเลยนะคะ เนี่ยเรียกว่าการจอกปุ๋ยนะคะ ของพี่มิ้นไปค่ะ ดูพี่แพท ใส่กันเนาะ พี่มิ้นเดิน พี่มิ้นเดินแล้วก็ก้มแล้วก็ใส่ปุ๋ยพี่มิ้นหายใจไม่ทันนะคะพี่มิ้นจะตายเอา ผู้ชายเขาทำงานบ่อยๆ แล้วเขาก็พอทำได้อยู่ <laughs> พี่มิ้นเหนื่อย นี่ค่ะอันนี้พี่เพชรนะคะ สวัสดีครับ พี่เพชร สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เห็นไหมพี่เพชรเรามีคนติดตามหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนแล้วนะส่วนเรา ถ้ายังไงก็กดให้กำลังใจติดตามเรามาด้วยนะคะ ติดตามพี่เพชรมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือการจอกนะคะ พี่เพชรก็จะนำปุ๋ยลงหลุมเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้เท้ากบเลยค่ะ นี่ ตอนนี้เป็นอ่าถือว่าเป็นปลายฝนอ่ะแต่ไม่ยังไม่ปลายดีก็จะตกอีกนะคะพยากรณ์อากาศว่าจะตกอยู่ปลายเดือนนี้นะ มันก็พอดีอะค่ะเรา เราเหมือนกับว่าเป็นการเอ่อตักอาหารลงปาก ลงปากพุทราเลยเนาะ ให้ปุ๋ยแล้วก็มีการจอกดินขึ้นแล้วก็เอาลงไปเลยนะคะให้เขาได้กินเลยจริงๆอะนะคะรับปุ๋ยไปเลยเต็มที่เลยนะคะ ไม่มีการไหลเซาะไปไหนเลย <laughs> โอ้ย โอ้ยพี่มิ้นหายใจไม่ทั่วท้องเหนื่อยค่ะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะพุทราเรา เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือต้นเล็กนะคะต้นเพิ่งเข้าได้ปีที่สามนะคะตอสามค่ะ พี่เพชรตอสองหรือตอสามเนาะ
สองปีที่สาม
ตอตอสองค่ะตอสองนะคะแต่เริ่มถ้าเริ่มปุ่นมาสามปีคือปีแรกคือไม่ได้ตัดนะคะเลี้ยงก่อน แล้วพอจะไปปลายเกือบเข้าปีที่สองก็ตัดตอก็คือเรียกว่าตอสองนะคะ ตอสองก็คือเนี่ยค่ะ พอถึงเอ่อพุทราเก็บหมดปุ๊บก็ตัดตอเนี่ยค่ะแล้วกิ่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาเขาก็เรียกว่าตอสองนะคะ นี่ค่ะโอ้ย มอย <laughs> มอยไม่ได้แปลว่าสวัสดีนะคะมอยแปลว่าเหนื่อยมากเมื่อยหลาย ไปแล้วก็พี่ยอดไปนู่นเลยยังไม่ ยังไม่ได้คุยกับพี่ยอดเลยนะคะพี่ยอดไปแล้วปุ๋ยหมดนะคะ นี่ค่ะ การจอกก็ มาดูกันว่าเราจะพอหรือเปล่าวันนี้เราใช้ปุ๋ยสามกระสอบสำหรับการจอกนะคะ พอไหมคะ
น่าจะพอดี
น่าจะพอดีใช่ไหม นี่ค่ะพี่เพชรใส่ไปนะคะก็
สองกระสอบ กว่า
ใส่สักถ้วยเล็กหนึ่งเนาะพี่เนาะ ต่อหลุมอ่ะใช่ไหม ฮะคอมเมนต์นะคอมเมนต์เด้อ น้องทูน้องทู <laughs> ฝากคอมเมนต์พี่มิ้นหน่อยเด้อ น้องทูน้องทูบอกว่ามีคนมาคอมเมนต์เยอะยัง <laughs> ดูค่ะนี่โอ้โห ใบเยอะมากดอกเยอะมากเลยนะคะลูกจับเยอะมากเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็คือเพิ่งต้นๆน่ะเนาะเดี๋ยวก็จะออกดอกมาอีกนะคะ ออกดอกออกลูกมาอีกนะ นู่นอันนั้นสวนสวนน้องทูนะคะกลางลวดสลิงเรียบร้อยนะคะเหลือลงมุ้งอย่างเดียวของเราเนี่ยพรุ่งนี้กลางลวดนะคะ ใช่ไหมพี่ กลางลวดใช้คนกี่คน
สองสามคน
สองสามคนพี่เพชรบอกสองสามคนพี่มินบอกว่าให้ไปวานคนมาเพราะว่าพี่มินเหนื่อยนะคะอย่านับพี่มินเข้าไปนะคะทำไม่เป็นจริงๆนะคะ โอ้ แล้วเราบอกจนนะ <laughs> จองต่อไป <laughs> ถามน้องทูนะคะว่าสวนเสร็จหรือยังนะคะเรียบร้อยหรือยังอย่างนี้นะ ก็ กิ่งพุทรานี่ต้องเอาลงมาค่ะเนี่ยค่ะมันจะชี้ขึ้นสูงแล้วมันจะทำให้เราเก็บพุทรายากเนาะมันสูงไปนะคะง่ายๆบางคนก็ตัดกิ่งโดดทิ้งนะคะ นู่นพี่ยอดจ็อกต่อละเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยวันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ วันนี้แดดแดดแดดแรงมาก <laughs> ดูถั่ว ถั่ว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  เอาถั่วหน่อย อือหือ ดูค่ะ อุ้ยถั่วเยอะมากเลยค่ะ เก็บได้ตำอยู่ค่ะนี่ นี่ นี่เห็นไหม เออไป ไปค่ะ <laughs> นุ่นพี่ยอดเริ่มจ็อกแล้วนะคะนุ่น จ็อกแล้ว แต่ก็พี่มินก็ ยังเก็บถั่วอยู่แล้วก็เหมือนกับหายใจไม่ทั่วท้องอยู่นะคะไม่ได้ช่วยพี่เขาเนาะ โอ้ย ถั่วถั่วถั่วดูค่ะ ถั่วป้อมถั่วป้อม <laughs> เอาอีกเอาอีก นี่ค่ะ ไป อันนี้ปุ๋ยมีสูตรอะไรบ้างคะพี่บอกท่านผู้ชมได้ไหม
ไม่มีตายตัวครับไม่มีตายตัวใส่ไปเลย
ไม่ตายตัวนะคะ นี่เนาะ บริษัทปุ๋ยก็ไม่ตายตัวเหมือนกันนะคะ <laughs> ปุ๋ยที่เราใส่วันนี้ก็คือเป็นสูตรเสมอนั่นแหละค่ะ นะคะเราก็บำรุงนะสูตรเสมอก็คือบำรุงทั้งต้นทั้ง รากทั้งดอกอะไรผลเลยนะคะ อันนี้ก็ผสมกันระหว่างอินทรีย์กับ ปุ๋ยเคปุ๋ยเคมี ใช่ไหมพี่ เขาเรียกอะไรอินทรีย์
นี่คือ
ค่ะอินทรีย์กับเคมีผสมกันนะคะ ป๊าด ถ้าผู้ชมดูไอ้นี่ดูดูต้นนี้ทำไมมันดกจังคะเนี่ย ดู ป๊าด อู้อันนี้จับดีมากเลยพี่ทำไมต้นทุกต้นไม่เป็นแบบนี้เนาะ
ที่ออยหัวที่หัว
ฝุ่นฝุ่นอะไรขี้ขี้วัวใช่ไหม
ที่ออยนี่แหละ
ขี้อ้อยเหรอ โอ้ใส่ขี้อ้อยนะคะพี่เพชรบอกว่าต้องใส่ขี้อ้อยนะ
ที่เลยการนี่ดี นี่ก็คือตาสื่อดี
นี่นี่นี่
ตัวสันของของเอ็มมันจะมาตัว
ของของเอ็มเซอร์ขี้อ้อยบ่ ป้าด ดกมากค่ะ มันไปดูพี่ยอดชายบ้างนะคะ <coughs> ไปไปดูพี่ยอดบ้าง <coughs> เดี๋ยวพี่มิ้นจะพา พาดูแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะจะจะปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะคลิปยาวไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเซ็งเนาะ ตอนนี้ก็บางทีบางคนก็ถามเข้ามาว่าเออถึงขั้นตอนการใส่ใส่ปุ๋ยน่ะทำให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ถึงขั้นตอนการ ขึงลวดสลิงน่ะทำให้ดูหน่อยนะอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวพี่มิ้นจะพามาดูลวดพรุ่งนี้เนาะ นี่ค่ะการจ็อกของพี่ยอดนะคะ เดินไปพี่มิ้นก็จะสาวไปนิดนึงนะ <laughs> หายใจแรงนะคะอันนี้พี่ยอดพี่ยอดจ็อกสามหลุมนะคะเนี่ยค่ะ ไว้โรยปุ๋ย